เขาก็บอกว่าบวมเนี่ยแล้วมันมีเส้นเอ็นขาด4 เส้น แรกมันก็บวมขึ้นมาบวมนี่มันก็มีน้ำ นี่ยกแขนไม่ได้
ตัวก้อนมันดูค่อนข้างชัดแล้วก็ดูทำให้ข้อไหล่ผิดรูปค่อนข้างชัดเจน ผลเอ็กซเรย์แม่เหล็กเนี่ยมันก็จะเห็นว่าของคุณลุงไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องก้อนอย่างเดียวเส้นเอ็นข้อไหล่เนี่ยมันฉีกขาดทั้งหมดตัวก้อนที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นน้ำที่เกิดจากภาวะเส้นเอ็นข้อไหล่ฉีกขาดเรื้อรังมานาน เราก็เลย คุยกันเรื่องว่าการรักษาด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อไหล่เทียมแบบกลับด้านน่าจะเหมาะกับคุณลุงมากกว่า
เขาบอกต้องผ่า เขาบอกแสนกว่าบาท เดี๋ยวผมก็บอกไม่มีตังค์ผมก็ เดี๋ยวนี้เขาก็บอกเข้าโครงการพระเทพ
โครงการผ่าตัดข้อไหล่ข้อศอกและข้อเท้าเทียมเพื่อผู้ป่วยยากไร้ 66 ข้อนะครับ เป็นโครงการที่ทางวชิรพยาบาลจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ในวโรกาสที่ท่านมีพระชนมายุ 60 พรรษานะครับ เป็นโครงการต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว คนไข้เนี่ยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว
คือแบบเขาถามค่าใช้จ่ายรายได้ที่เราได้ว่าได้เท่าไหร่ เขาก็บอกว่าพอดีมันมีโครงการของพระเทพ ให้เข้าโครงการให้สมัครให้นี่ก็ลองเข้าไปดูเขาบอกก็เลยส่งอันนี้เรื่องเข้าไปดูแล้วก็ได้
เนื่องจากสิทธิ์ที่คนไทยมีนะครับทั้ง3สิทธิ์ไม่ว่าจะสิทธิ์ประกันสังคมสิทธิ์ประกันสุขภาพทั่วหน้าสิทธิ์ของกรมบัญชีกลางซึ่งไม่สามารถครอบคลุมการรักษาด้วยการผ่าตัดข้อทั้ง3ข้อนี้ได้หมดวชิรพยาบาลก็เล็งเห็น ปัญหาตรงนี้นะครับก็เลยอยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ เราไม่ได้ผ่าฟรีให้ทุกคนผ่าให้เฉพาะผู้ยากไร้เพราะว่าคิดว่าเงินเราก็มีจำกัดนะครับ
เป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับไม่สามารถทำโดยการส่องกล้องหรือว่าอะไรได้
ชินแล้วครับผมโอ้โหเข้าผ่าตัดหลายครั้ง
คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนไข้กลุ่มที่ต้องใช้เทคโนโลยีในการผ่าตัดอยากจะเชิญชวนแพทย์นะครับเชิญเข้ามาศึกษาดูงานที่วชิรพยาบาลได้นะครับเพื่อจะไปรักษาคนไข้ในเขตในแอเรียของท่านนะครับ
อาการปวดจะดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยภายใน1เดือนแรกหลังผ่าตัดครับนะแล้วก็ในระยะยาวก็คือมักจะสามารถใช้งานได้ใกล้เคียงปกติในชีวิตประจำวัน
1 2 3 4 5 1ผ่ามาแล้วมันก็ดี มันก็ไม่ปวดเพราะว่าเขาใส่ไหล่เทียมให้ ขอบคุณพระเทพครับที่ช่วยเหลือพวกคนยากไร้ครับ
หนูขอขอบคุณโครงการของพระเทพนะคะ ที่มันได้ช่วยเหลือและให้พ่อหนูได้รักษา แล้วก็ขอขอบคุณแพทย์ที่ให้การรักษาเป็นอย่างดีและขอบคุณโรงพยาบาลวชิระที่มีโครงการนี้ของพระเทพด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะขอเชิญชวนประชาชนนะครับ หรือว่าองค์กรต่างๆนะครับภาคเอกชน หรือแม้กระทั่งภาครัฐบาลนะครับ ร่วมกันเป็นสะพานบุญที่จะส่งมอบสิ่งดีๆ ให้ผู้ที่ด้อยโอกาสได้มีสุขภาพ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น